มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันจ้า ทำน้ำตกหมู แล้วก็ทอดหมูที่หมักวันนั้น แล้วก็มีใบบัวบก คอหมูย่าง แล้วก็ข้าวเหนียวจ้า อันนี้ตำแจ่ว ตำปลาร้า ปลาร้าบอง ปลาร้าบอง ข้าวเหนียว นี่มันเหนียว มันเหนียว อื้อหือ อร่อย อันนี้คอหมูย่าง จะจิ้มกับอะไร ปลาร้าเหรอ ปลาร้า อร่อยมาก มันผักใบบัวบก อันนี้หมูที่ทำให้ดูครั้งก่อนนะ จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะจ๊ะ